วันนี้เรามีการนำเสนอโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบปะประชาชนในพื้นที่กลุ่มภาคตะวันออก ซึ่งการทำงานของสมาชิกวุฒิสภาที่ได้ลงพื้นที่ไปพบปะประชาชนนั้น จะลงไปแก้ไขปัญหาเรื่องอะไรบ้างไปติดตามได้เลยค่ะ
นายทุนไม่เอา เราไม่เอานายทุนออกมาช่วยด้วย
เราก็เลยอยากจะมาตรงนี้มาขอความเป็นธรรมร่วมไปด้วยเลยว่าให้ทางคณะสวเนี่ยช่วยตรวจสอบให้ทีเพื่อว่าจะได้เป็นการยุติขบวนการของนายทุนสักทีนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกเราบอกตรงๆว่า ขายไปก็เท่ากับเอาเงินให้กับนายทุนไปอย่างเดียวนะครับสมัยก่อนนี้นะครับรุ่นแม่ขายเนี่ยครับขายของมีเงินส่งลูกเรียนจบปริญญานะครับแต่พอมาสมัยผมเนี่ย ผมไม่มีตังค์ที่จะให้ลูกไปโรงเรียนต้องไปขอข้าววัดกินเพราะว่าเราจะต้องเก็บเงินไว้ จ่ายค่าที่นะครับเราหยุดวันหนึ่งเขาก็เก็บทบเราหยุดสามวันกลับมาขายเขาก็เก็บทบนะครับถ้าเราไม่ไม่จ่ายเขาก็ไล่เราออกจากพื้นที่
นี่คือเสียงความเดือดร้อนและอัดอั้นตันใจของพี่น้องชาวบ้านในตลาดบ่อบัวกับปัญหาที่ดินทำกิน ตลาดที่เป็นพื้นที่ค้าขาย แหล่งสร้างรายได้หลักของชาวบ้าน ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนแห่งนี้ ซึ่งปัญหาตลาดบ่อบัวนี้คือหนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคตะวันออก ที่ทางคณะสมาชิกวุฒิสภาได้ดำเนินการแก้ไขตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิไลลักษณ์อรินธรรมพงศ์สมาชิกวุฒิสภา ได้มีส่วนร่วมในการดูแลโครงการสวพบประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยทั้งหมด แปด จังหวัดค่ะ นครนายก สระแก้ว ปราจีนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่เราลงไปพื้นที่นะคะ ก็จะพบประเด็นในเรื่องที่ค่อนข้างจะคล้ายๆกัน แต่ว่าแตกต่างกันในบริบทของจังหวัดนะคะ ปัญหาที่คล้ายกันก็จะเป็นหลักๆเลยคือเรื่องของคมนาคม เรื่องที่ดินนะคะ เรื่องน้ำ เรื่องการเกษตร เรื่องสังคม และเรื่องเศรษฐกิจค่ะ ที่เราได้หยิบยกขึ้นมาในโครงการให้ดูนะคะ ก็จะมีที่ตลาดบ่อบัว จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่ที่ทางพ่อค้าแม่ค้าประชาชนเนี่ยค่ะ มีความได้รับความเดือดร้อน
เราเดือดร้อนเรื่องตลาดบ่อบัวนะคะว่า ระบบทุนหรือว่าที่เขาเรียกว่าสัมปทานของบริษัทเนี่ยเข้ามาดำเนินการ จัดเก็บหาผลประโยชน์โดยที่กฎหมายตรงนั้นน่ะ ยังยังไม่ถูกต้องถูกระเบียบของการรถไฟเลยเราก็ได้รับผลกระทบเราก็จึงร้องต่อคณะท่าน วุฒิสภาท่านก็ได้ลงพื้นที่ตามความเป็นจริงและได้เห็นภาพอย่างที่คณะเราได้ร้องมาท่านก็ลงไปแก้ไขปัญหาค่ะ
ผมก็อยากจะวอนนะครับวอนท่านสวที่ลงไปดูแลพวกเราตรงนี้นะครับอยากให้ท่านอย่าละทิ้งตรงนี้นะครับอย่าขอให้ท่านช่วยติดตามงานตรงนี้ให้มันสำเร็จรุ่ล่วงด้วยดีให้กับพวกเราด้วยนะครับก็ผมก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่ว่าทางคณะสวได้ลงมาช่วยดูแลพี่น้องเราชาวตลาดบ่อบัวนะครับตรงนี้ก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับที่ว่า ทำให้พวกเรา ได้ได้มีพลังที่จะต่อสู้กันต่อไปนะครับ
ไม่เพียงปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน ยังมีอีกหลายหลากปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ และเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่ทางสมาชิกวุฒิสภา ในโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก ได้ติดตาม เสนอแนะ และเร่งรัดการแก้ปัญหาต่างๆ เพื่อหวังคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน ทั้งเรื่องความเป็นอยู่และความมั่นคงด้านรายได้อย่างยั่งยืนต่อไป